ช่วงนี้ดอกกุหลาบของบ้านเราบานเยอะเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่แม่แหม่มทำเป็นประจำเลยนั่นก็คือตัดมาทำชานั่นเอง การทำชาดอกไม้นั่นก็คือการเอากลีบดอกไม้ต่างๆมาตากแห้ง วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ หลังจากที่เราเก็บดอกไม้จากสวนของเราแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาด เด็ดดอกไม้ให้เป็นกลีบตากทิ้งไว้ในที่โปร่ง ระบายอากาศได้ดี แสงแดดส่องทั่วถึงโดยไม่ร้อนจนเกินไป เมื่อดอกไม้แห้งแล้วเราก็นำเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด เมื่อเวลาที่เราต้องการจะชงชา ก็แค่นำกลีบดอกไม้ที่เราเก็บไว้มาใส่ลงไปในแก้วหรือภาชนะ จากนั้นก็ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไป ทิ้งไว้สักครู่ เพื่อให้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆละลายออกมา แค่นี้เราก็จะได้ชาดอกไม้ที่หอมกรุ่นที่ช่วยให้เราผ่อนคลายและได้สรรพคุณจากดอกไม้ชนิดนั้นๆ ควรเป็นดอกไม้ที่เราปลูกเองนะคะ จะได้ปลอดสารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยกับสุขภาพของเราด้วย ดอกไม้ที่สามารถทำชาได้มีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบ นอกจากมีกลิ่นหอมเย็นแล้วยังทำให้สดชื่นไม่อ่อนเพลียช่วยบำรุงหัวใจและระบบขับถ่าย ชามะลิก็มีรสหอมเย็นช่วยลดความเครียดบำรุงหัวใจ ชาดอกอัญชันจะมีสารแอนโทไซยานินกับสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างเลยทีเดียว จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น เหมาะมากสำหรับผู้ที่ใช้สายตาตลอดทั้งวัน ชาดอกดาวเรืองก็มีประโยชน์นอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณแล้ว ยังช่วยบำรุงสายตารวมถึงอาการเจ็บป่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือด ยังมีดอกไม้อีกหลายชนิดนะคะ ที่เราสามารถนำมาทำชาได้ พร้อมด้วยสรรพคุณดีๆของดอกไม้แต่ละชนิด ถ้าใครปลูกดอกไม้อยู่ช่วงนี้ก็อย่าลืมเก็บมาทำชาเอาไว้ชงดื่มกันนะคะ
แยกออกมาให้เราอย่างนี้ หอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ